เอ้า จะถ่ายรูปไปดูเหรอ
ไม่มานานคิดถึง
คิดถึงเหรอ
ก็ถ่ายคลิปไปดู เนาะ
ถามอยู่ถามพวกนี้อยู่
เออ
โอ้ยตายแล้ว ตายแล้วตายแล้ว
คิดถึงเลยมาหา
คิดถึงยังมั้งคะ จ้ะ
ทำไมสบายดีป่ะเห็นว่าขาเป็นไรอะ
สบายจ้ะ ขาแพ้ยาไง
ใช้ยาอะไร
แพ้ยาวัคซีน
เหรอ
เอาดูเด้อ
ไหน
นู่นน่ะ
ว้า
เพิ่งจะหายเนี่ย
ดูดู
เอาถ่ายให้หน่อย
ถ่ายขาถ่ายขาคนแก่ไม่ต้องถ่ายขาสาว
เออ
ทำไมล่ะ
เอา ซุปหน่อไม้
ๆหน่อไม้
เออ เอาไปบอกเจ้าของข้างนอกไปบ้านไปเนี่ย
โอ้ยบ่อยู่ใต้
เขาบอกเขาย้ายหนีแล้วเมียเขา ก็ออกไปเนี่ย
อะไรเสียงอะไรเสียงแมว
แมวเนี่ยแมวบ้านขายผักนั่นน่ะ
อืม
ไม่เอาไปเนี่ย
อืม
เจ้าของมันไปมันไม่ยอมไปเลยสิ
บอ เจ้าของมันก็บ่รู้จักมาเอา
ตุ๋นเลย จับต้มตุ๋น
เอาไม้จะตุ๋นให้กิน
เออ
เอาไม้จะตุ๋นให้กิน
อ๋อ
เอา ทำอะไรอยู่เนี่ยป่านนี้ยังไม่มา
โอ้ก็
ถามยายพิษอยู่
เออโควิด
ย่านโควิดมั้ง
โควิดไง
จ้ะ โอ้ย โควิดอยู่แต่
ซื้อไข่มา10กระแผงกินวันละ3 ลูกยังไงก็พอดีเลย กลัวไม่กล้าออกบ้าน
โอ้ย กลัวอะไรนักหนา
<laughs>
เขาว่าแพ้แต่ป้าหนาว
ผมฉีดตาผมฝ้าๆไงรู้ป่ะ เหรอ
เป็นไง
วัคซีนเข็มสามอะ อืมแต่ก็เบาแล้วนะ
ป้าฉีดเข็มสองนะ
ใหม่ๆนี่ตะ เดี๋ยวเข็มสามแล้ว
เด้
งั้นจะออกได้หรือเนี่ย
สวัสดี
อืม
เอาส้มตำไหมเนี่ย
เอาตามป่า
เดี๋ยวนะใจเย็น
เออ
ถ่ายอยู่นั่นแหละ
ถ่ายก่อนถ่ายไปคุยไป
ถ่ายไปคุยไป
เดี๋ยวคืนนี้จะเอากลับไปดู
เดี๋ยว
<laughs> ไม่ได้มานานแล้วคิดถึง
ไม่ได้มานานเนาะ
อืม
โอ้
ขี่ผ่านอยู่ผ่านบ่อยๆอยู่
เหรอ
แต่ผ่านตอนเย็นนะไม่ได้ผ่านกลางวัน
ผ่านไม่มีคนอยู่เหรอ
เออไม่มีใครอยู่อะ
กลับบ้านไปแล้ว ป้าหยุดตั้ง 4-5 วันหนึ่ง
เออ
เอากระถินไหมหนู แล้วก็ตำอะไรไม่เผ็ดอีก
เอาแบบเขียนนะ
เอาแบบไหน
เขียน
แบบเขียนแบบไหนอ่ะ
เอาซุปหน่อไม้แบบเขียนเนี่ย
เอาก็แบบเขียนไง
อ๋อ
ทำให้สับสน
เออ เอา
อันนี้ยำน้ำตก
ถูกหวย ได้ข่าวถูกหวยเหรอ
ไข่เลยวันนี้ยายพิษ
ฮะ
ไข่เลย
ใช่ใช่นี่คือถูกหรือไม่ถูก
ไม่ถูก ชื่อ 15บอก10มันถูกได้ไงอ่ะ
อ๋อ เอา ก็ถูกหนึ่งเลยนะ
จุดหนึ่งจ้ะโอ้ย ไหล
เอาก็เอา
ถูกไหมได้ซื้อบ่
ไม่ ถูกลอตเตอรี่คู่
โอ้เจ้าเจ้า
10
เออเอามาจากไหนอ่ะ
เขามาให้มันจะหมดเวลาละ
โอ้โห
ให้มาจากไหนล่ะ
ดวงมาก
เขามาให้ป้า คนขายเขา
เขายัดเยียดให้เหรอ
เออยัดเยียด
มามักเป็นดอกยัดเยียด ยัดเยียดยังไม่
มัน 10มันไม่ค่อยมีใครเอาเลย
มันบ่ออกแล้วรถอ่ะเนาะ
อืม
เลขไม่ออกแล้วเลขตัวเนี้ย
หวยบ้าหวยบอยออก10
แมน ใช่อีกครกนึง
อันนี้ของคนเนี่ยอันนี้
กินไม่ได้เนี่ย
หอมปลาแดก
หนูเอาอันนั้นมาให้ป้านั่นล่ะ
เอาหนูจีกับไก่เอาไข่ต้ม
เอาข้าวเหนียวซองเด้อ เหลือไหมข้าวเหนียวอะ
ระวังเอา
ข้าวเหนียวเหรอกำลังนึ่งอยู่ได้ไหม
ได้ กากหมูนี่ไม่ใครเอายัง
เอาให้ยังมา
กากหมูนี่ใครเอายัง เอากากหมู
ไว้ทางนั้น
เอากำลังกับเขียนะเขียไอ้กับเขียนั่นเนาะจ้ะ เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะซุปหน่อไม้จะเย็น ได้เย็นๆค่ะ ตากพอดีความงาม
คนเยอะเนอะวันนี้ หรือเยอะงี้ทุกวันแหละ หรือเยอะงี้ทุกวัน
โอ้มันเฉพาะวันอาทิตย์
น้องรู้งานเลย
เดี๋ยวเราซุปหน่อไม้เพื่อจะพากันได้
อืมเอาไม่ต้องเฝ้าไม่ต้องเฝ้า
เอาเดี๋ยวนี้ไหมซุปหน่อไม้อ่ะ
เอาทำเลยก็ได้
เดี๋ยวนะแป๊บนึง
คุยนานๆก็ได้
แมนตัดประมาณไง ตัดประมาณเ
คุยสักชั่วโมงก็ได้นะ
คุยจะชั่วโมงก็ได้
อืม
แมน คุยจะชั่วโมงก็ได้ดอกใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น
อืม คิดถึงไหม
คิดถึงด้วยถามหาอยู่ด้วย เออว่าอยู่นั่นแหละนั่ง ทำฟันอยู่นั่นแหละสอง
อืม
ผัวเมียน่ะท่าน
เออ
ทำอะไรอยู่สนุก ย่านโควิดสงสัยย่านโควิด
มา เออมาแล้วมันจะรำคาญอยู่ห่างก็ให้คิดถึงหน่อยดี
โอ้
เนาะ
รำคาญอะไรแล้ว
<laughs>
ไม่มาดิคิดถึงอ่ะ นึกว่ากลับบ้านไปแล้ว
ไม่กลับจะกลับได้ไงอะตั้งสำมะโนครัวอยู่นี่แล้วป้า
<laughs> ไม่กลับไปบ้านน่ะกลัวโควิดไง
อืม โอ้ไม่กลับอ่ะ
เนาะ อันนั้นไปป้าน่ะ
กลับไปก็ไปทำอะไรกิน
เนาะ อาชีพเราอยู่นี่เนาะ
อืม อืม
ก็ทำโรงพยาบาลแบบนี้แหละ
ชอบไปพี่ไม่ใช่ใส่ฟันเทียม
ฟันปลอมฟันเทียมไง
<laughs> อันเดียมก็มีเจ๊
ป้า ฟันเทียม
ฟันเทียม
ฟันเทียมก็มีเหรอ
ฟัน
พลาสติกเจ๊
พลาสติกฟันปลอม ถูกหวยไปแล้วงวดเนี่ย
โอ้ ถึงเชื่อหรอกป้า
อืม แล้วมันปวดมันเจ็บมันอะไรนะป้า
ฮะ
มันปวดมันเจ็บไหมขา
มันหายแล้วเมื่อก่อนโอ้ยมันบวมใหญ่
เหรอ
ฉีดยาไป3 เข็ม
เป็นอะไรงูสวัสด์
งูสวัสด์แพ้ยาเลยเป็นงูสวัสด์เลย
เออ
ขาบวมโอ้
มันก็ยืนทั้งวันไงเนาะ
จ้ะนั่ง เอาเดี๋ยวนี้ไหม
เอาเลยก็ได้
เอาเลยเนาะ
เออ
เดี๋ยวปูปลาร้าน้องจะโคกก่อนเด้อ
เอาคนอื่นก็ได้
จ้ะ ใจเย็นๆนานๆมา
ไม่เอาหมูยอ
จ้ะ
พวกหนึ่งใส่ถุงนะคะ
วันนี้ใส่ถุงเลยลูก
ใส่ปูให้ด้วยนะคะใส่ปูด้วยนะคะ
เหมือนเดิมเหมือนเดิมจ้ะ
มีกระถิ่นด้วย
จ้ะเหมือนเดิม
อืม
หนูเอาปูปลาร้าใช่ไหมลูก ตามโคราช
รอข้าวเหนียวนึ่งอยู่ของผมอะ
โอ้เดี๋ยวรอข้าวเหนียวร้อนๆเนาะ ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ
หนาวโอ้โหเนี่ยหนาว
โอ้เมื่อวานนี้ยังหนาวไหน
วันนี้หนาวก็เมื่อวานเนี่ย
วันนี้เหรอ โอ้
โอ้ยืนขวางไว้นะ
ไม่ขวางหรอกเขาอยู่นู่นน่ะขวางได้ไง เพราะว่าน้ำปลามันขวดเดียวกัน
10 บาทลูก
<laughs> น้ำปลาขวดเดียวกัน
ก็ใส่ปู ไม่ใส่ผงชูรสไม่เผ็ด เอาแต่อันนี้จะลูก เอาใส่ใหญ่ไหมล่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
เอาไปเลยแซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บตรงไหน
คลิปนี้ก็ว่าแซ่บแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ